เพียงก้าวเข้ามาในโรงงานผลิตพลาสติกอะคริลิกส่งออกแห่งเดียวที่เป็นของคนไทย ก็พบคำชวนคิดสะกิดใจและกิจกรรมที่แตกต่างจากโรงงานทั่วไป
พวกเราที่นี่ไม่ได้ขายแรงงาน แต่ขายภูมิปัญญา
ทุกเช้าของวันพฤหัสแรกของเดือนจะมีกิจกรรมชื่นชมนักอ่าน อย่างวันนี้มีการนำหนังสือสี่เล่มให้เพื่อนๆแบ่งกลุ่มการอ่านจับประเด็นเด่นตามหัวข้อในเวลาที่กำหนด และส่งตัวแทนกลุ่มออกมาสรุปเนื้อหานำเสนอให้ทุกคนได้ร่วมเรียนรู้
สนุกอะนะคะ ได้มีกิจกรรมร่วมกันแล้ว มันเหมือนกับได้ความรู้ด้วยได้ความสนุกด้วย
กระตุ้นการอ่านมากขึ้น รู้จักการ อ่านหนังสือ
เขารู้สึกชอบคือพัฒนาตัวเองพัฒนาคนอื่นด้วย
นี่คือห้องสมุดแสงเทียนที่พนักงานสามารถเข้ามาอ่านหรือหยิบยืมกลับบ้าน ด้วยหนังสือดีๆหลากหลายสาระที่ช่วยพัฒนาตนเองและการทำงาน โดยบริษัทมีนโยบายให้พนักงานสามารถเลือกซื้อหนังสือที่อยากอ่านมาไว้ในห้องสมุด โดยแต่ละคนสามารถเบิกค่าซื้อหนังสือได้เดือนละสองร้อยบาท
ก็รู้สึกอยากอ่านนะครับ คือหนังสือเราเราชอบอยู่แล้วฮะยิ่งมีกิจกรรมส่งเสริมพวกนี้ มีคนมาจ่ายค่าหนังสือให้เราแบบนี้ เราก็ชอบชอบที่อ่าน
เรามีความคิดว่ามนุษย์เราไม่สำคัญที่ปริญญาแต่สำคัญด้วยปัญญา ปัญญาจะต้องเกิดจากองค์ความรู้ ซึ่งความรู้ก็จะทำให้เกิดความคิด ความคิดก็ทำให้เกิดวิธีการในการดำรงชีวิตที่ถูกต้องต่อไป
นอกจากให้ความสำคัญกับความรู้แล้ว ความรักสามัคคี ความดีและการแบ่งปัน ก็เป็นส่วนหนึ่งในวิถีชีวิตโรงงาน ทุกเดือนจะมีการตักบาตรร่วมกัน มีกิจกรรมแบ่งปันของเหลือใช้ในหมู่พนักงาน หรือกิจกรรมมิตรภาพอาหารมื้อกลางวัน ที่พนักงานทั้งหมดพร้อมใจกันลงขันนำอาหารคาวหวานมากินร่วมกัน เป็นช่วงเวลาของความสุขผ่อนคลาย ได้แบ่งปันมิตรภาพอันอบอุ่น
พอมีกิจกรรมพวกนี้ขึ้นคือแบบเราก็เหมือนครอบครัวเดียวกันน่ะ
แม่พอหน้าพร้อมตากันเนี่ยก็มันก็อร่อยขึ้นมันมีความสุขขึ้น
ทำอะไรหนักนิดเบาหน่อยแล้วก็ให้อภัยกันได้ยิ้มแย้มให้กันค่ะ
ณวันนี้เนี่ยเรียกว่า เค พี ไอ ในเชิงกำไรเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องรอง เรื่องหลักของเราคือเอ้ยพนักงาน happy ไหม เขาเขาเขาดีขึ้นไหม เขามีความรู้มากขึ้นไหม
เพราะในที่สุดแล้ว การสร้างคนที่มีคุณภาพในโรงงานที่เรียนรู้ไม่หยุดนิ่ง คือปัจจัยสำคัญที่ทำให้องค์กรสามารถยืนอยู่ได้ ท่ามกลางการแข่งขันที่รวดเร็วรุนแรง
การผลิตสินค้าเนี่ย เราไม่ได้ผลิตสินค้าก่อน เราต้องผลิตคนที่ดีมีคุณภาพก่อน สินค้าถึงจะมีคุณภาพตาม
ความฝันของผมคือผมอยากจะทำให้ลูกน้องของผมเนี่ยมีความสุขเป็นคนดีเป็นคนเก่งและเป็นคนกล้า เราเรียกว่าคนเหล่านั้นเป็นคนที่มีคุณภาพ